ได้เวลาจุดเตาผิงแล้ว เดือนตุลา ฝนตก หนาวเลย ไม่ถึงกับต้องเปิดฮีตเตอร์ แต่ก็ต้องจุดเตาผิง ในความหนาว ฟืนก็เป็น ต้นผลไม้ที่ตายแล้วก็กิ่งไม้ที่เราตัดแต่ง ตัดแล้วก็ผึ่งแดดไว้ เหมือนกับผึ่งปีนี้ใช้ปีหน้าอย่างเงี้ย ไม้แห้งก็จะดีหน่อย ไม้สดมันก็จะมีมีกลิ่นกลิ่นแรงกว่าไม้แห้งเวลาเรา จุดเตาผิงเพราะว่าจุดในบ้าน แล้วก็เปิดตรงข้างล่างตรงที่เป็นปล่องลมเข้าไป แล้วก็ตรงนี้ ดันเข้าดันออกถ้าดันออกมาอย่างนี้ ก็คือ ปิดแล้วอันนี้ก็คือเปิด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  เปิดสุดเลย เอ๊ะไม่แน่ใจเนาะ แต่ปีง <laughs> ปีนึงทำทำสองสามทีลืมลืมเอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้ดึงออกมานะคือเปิดสุด พอดึงออกมาปุ๊บจมูกมันจะเปิดสุดไหม ลมก็จะออกดีแต่ถ้าเราปิดอย่างเงี้ย อันตราย ไฟจะมันมีจมูกออกและอันตรายมีสาร อาจถึงตายได้ มีสารเพราะไม่มีปล่องออกเขาก็จะมาข้างในบ้านเหม็นแล้วคราวนี้ เราต้องเปิดเปิดจมูกตรงนี้ ปล่องออกไป เหมือนที่คน จุดเตาถ่านแล้วก็เอาไปในนอนในในเต็นท์อย่างเงี้ยตามบ้านเราน่ะที่เสียชีวิตนี่ก็คือเป็นสาเหตุ เขามีสาร ไม่แน่ใจว่าสารอะไร ช่วงแรกๆช่วงแรกๆถ้าเราก่ออย่างเงี้ยเราต้องการให้เขาลุกเร็วๆอ่ะป่องป่องตรงนี้ต้องเปิดให้สุดพอเขาแบบ คงที่แล้วเงี้ยแล้วก็ เปิดไปประมาณครึ่งหนึ่ง ไฟก็จะค่อยๆมอด เปิดครึ่งหนึ่งตอนนี้ นี่ฟืนเราก็เตรียมเอาไว้เอาไว้ใส่ นี่ยังเก่งเลย ไม้ตัน ถ้ากิ่งไม้บ้านเราไม่มีอย่างเงี้ยเราก็ หารถขับรถไปหา ตามไร่ ตามไร่ข้าวสาลีมันจะมีต้นไม้ล็อกๆอย่างเงี้ยเราต้องหาตัดต้นที่ตายต้นสดๆห้ามตัดเดี๋ยวตำรวจจับ ต้นที่ตายโค่นอย่างเงี้ยเราตัดได้ เตาผิง ตรงนี้ตรงนี้ก็เหมือนกับทำปิดครอบไป จมูกจมูกเขาจะแทงออกไปข้างนอก ไปข้างบน มีหมวก เหมือนป่องเหมือนวูดดูดอาหารนะเหมือนกัน ตรงนี้ก็เอาไว้ใส่ฟืนแต่ปีนึงเราใช้ทีเงี้ย เราก็เอาถุงปุ๋ย แล้วก็เอาไม้วาง แล้วก็หิ้วเข้ามา จับซ้ายจับขวารวบแล้วก็หิ้วเข้ามา เบาแรงเรา พาเพื่อนๆมาดู เตาผิงในเมืองหนาว เริ่มเริ่มร่วงช่วงเริ่มหนาวอ่ะเขาจะจุดกัน แต่ถ้าแบบหนาว หนาวทั้งวันหนาวตลอดเนี่ยเขาก็จะเปิดฮีเตอร์ ฮีเตอร์ใช้แก๊ส ช่วงเริ่มหนาวนี่ใช้ฟืนมันก็จะประหยัดไฟไปก่อนเรายังไม่จำเป็นต้องเปิดฮีเตอร์ เปิดฮีเตอร์เราต้องจ่ายค่าแก๊ส เปิดฮีเตอร์นี่ถ้าหนาวนี่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะกี่เดือนอะก็ว่าไป <laughs> หน้าหิมะเนาะ หลังคาทำแบบนี้ก็ดีนะ มันโล่งดีน่ะ ยกขึ้นไป มันโล่งมันไม่มันไม่มันไม่ทึบไม่อึดอัดทำให้โปร่ง ทำอย่างบ้านเราก็ทำได้นะอย่างกระจกไงเราก็ไม่ต้องใส่ไงเราทำทึบไป ทำแค่หน้าต่างตรงนี้ มันก็ดีไปอีกแบบนะทำหลังคาแบบ สูงขึ้นไปอย่างเงี้ยสูง เราไม่ทำไม่ทำฝ้าแบบไม่ใส่ฝ้าตัดตรงนี้ไง เราทำขื่อขึ้นไปข้างบนนู้นแล้วก็เอาไม้ไม้ตี เมืองหนาวส่วนมากก็จะใช้ ไม้เป็นโครงสร้างข้างบน บ้านเราก็ทำได้โครงเหล็ก ทำหลังคาให้ดีอย่าให้รั่ว แล้วก็เอา ไม้เป็นแผ่นๆสีน้ำตาลนะตอนนี้ที่เขามีขายกันอะปิด พาเพื่อนๆมาดู เตาผิง เหมือนช่วงแรกๆที่เราก่อแล้วก็ ใช้กิ่งไม้เล็กๆไปก่อน พอเขาเริ่มลุกแล้วก็เริ่มใส่กิ่งใหญ่ เหมือนกับเราก่อก่อไฟ <laughs> ก่อฟืนเนาะตามต่างจังหวัดอะเหมือนกัน ง่ายๆ แต่ถ้าคนอยู่แบบเมืองหลวงอย่างเงี้ยเมืองกรุงอย่างเงี้ยเขาไม่เคยทำเนาะเขาก็ไม่รู้ มันไม่ได้ผิดนะเพราะว่าการใช้ชีวิต ของแต่ละคนมันก็ต่างกันไปแต่ละ ภูมิภาคแต่ละที่อาศัย แต่ถ้าต่างจังหวัดแต่มากเขาจะทำเป็นกัน มาฟืนใส่เราเอา อึบ เอาอันใหญ่ๆใส่แล้ว พอเขาเริ่มเป็นเราก็เอาอันใหญ่ๆใส่ นี่ก็ ต้นไม้แล้วก็ ใส่เข้าไป พอเรียบร้อย พอเขาเริ่มมอดก็ใส่บางทีก็ ใส่ใส่ดุ้นใหญ่อย่างเงี้ยไปแต่ถ้ามอดมากๆเงี้ยก็ใส่ดุ้นดุ้นเล็กไปก่อนให้ไฟลุกแล้วก็ดุ้นใหญ่ตาม เตาผิงเมืองหนาว เตาเตาเตาผิงนี่ก็จะเป็นเหล็ก เป็นเหล็ก ถึกทน แต่ไอพวกก่ออันนี้ก็จะเป็นอิฐมวลอิฐมวลเบานะที่เขาก่อพวกเนี้ยฐานข้างในนะ อิฐมวลเบา แล้วก็เอาข้างนอกเนี่ยก็ปูกระเบื้องเอา ส่วนเป็นชั้นตรงนี้ก็ เป็นกระเบื้องข้างในก็เป็นเหล็กเส้น แล้วก็มาวางข้างบนตรงนี้ บ้านเราร้อนตับแลกเนาะ <laughs> ตับแลบเลยบ้านเรา แต่ถ้าเป็นเมืองหนาวยังมากเนาะ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนตามที่เราอยู่กัน สวยเลยเนาะไฟ